สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาใช้สบู่ครีมขาวให้ดูกันนะคะ จะบอกว่าหนูใช้มาทั้งหมด 14 วันแล้วนะคะ ก้อนใหญ่มากนี่ เปิดมาครั้งแรกวันแรกที่ใช้คือกลิ่นหอมมาก แล้วก็ผิวเนี่ยรู้สึกแบบว่าเนียนขึ้นนะคะ พอประมาณสัก 3 วันเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าผิวเรากระจ่างใสขึ้นแล้วนะคะ เมื่อเทียบกับสองข้างเนาะแล้วดูฟองละมุนมากดู ถูง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้เลย กลิ่นหอมก้อนใหญ่และที่สำคัญคือผิวเราขาวขึ้นจริงนะคะ ขาวขึ้นจริงเลย ชอบมากบอกเลยเนี่ย ถูแบบนี้แบบ ฟินมาก เดี๋ยวเทียบให้ดูกันเลยนะคะ หลังใช้มาแค่ 14 วันเท่านั้นนะคะ ผิวเราขาวขึ้นชัดเจนมากเมื่อเทียบกับข้างที่ไม่ได้ใช้ นี่ข้างนี้คือฟอกมา 14 วันแล้วนะคะ ข้างนี้ไม่ได้ฟอกเลย เทียบให้เห็นชัดๆไปเลยนะคะนี่ เห็นไหมเอ่ย